สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับโฟนนะครับ โฟนเคสเป็นรายการที่ทำนะครับอันนี้ก็เล่นเกมเกี่ยวกับ Subway Surf อ๋อเล่นในคอมนะครับ เกมนี้ก็เป็นภาคเก่าๆครับมันไม่สามารถอัปเดตได้แต่อันนี้ทำเล่นเพื่อคลายเครียดหลักๆครับ ก็ใช้เมาส์ในการเล่นนะครับ ก็คลิกเมาส์ครั้งหนึ่งนะครับ โอ้โห เริ่มใหม่เริ่มใหม่นะ ครั้งหนึ่งลากเมาส์ครับ ลากเมาส์อย่างนี้ครับจะลงก็ลากเมาส์ลง เป็นเกมที่ตอนแรกๆก็จะเล่นกันยากๆครับแต่เล่นไปเล่นมาก็จะชินกันเองครับ ทุกอย่างก็จะเหมือนกันครับมีภารกิจมีอะไรอย่างเงี้ยมีคูณอย่างเงี้ย แต่แค่ว่ามันอัปเดตไม่ได้เป็นภาคแรกๆนะครับ เล่นเพื่อคลายเครียดครับไม่เล่นอย่างเงี้ยครับเล่นคลายเครียดเฉยๆนะครับ ก็คงจะเข้าใจกันนะครับ ผมลิงก์โหลดไว้นะเดี๋ยวเราจะให้ลิงก์แนบไว้ข้างล่างนะครับ สำหรับคนที่เล่นไม่ได้ครับก็จะมีตัวแก้ให้ครับจากเว็บนะครับ เรามาดูภารกิจกันก่อนครับว่าจะทำอะไร ไปค่าคนโอ้เหลืออีก500มา เอาเพื่อสอนอีก เฮ้ยมา ฝึกอัพใช้หมู อ๋อ เฮ้ย จะโอแล้ว คือผมเล่นเก่งกว่านี้ครับแบบนี้ว่า คือมันเก็บเร็วครับเลยไม่ค่อยเก่ง สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ครับขอบคุณครับ